โอเคครับสวัสดีครับวันนี้วาวาโปรดักชั่นจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับผมเดินทางไปที่ไหนไปติดตามชมกันนะครับผมช่วงวันหยุดสุดขีดอีกแล้วนะครับผมไปไปดูดีกว่าว่าวาวาโปรดักชั่นเขาจะไปจังหวัดไหนอย่างไรนะครับผมไปไปรับชมดีกว่าครับผมสวัสดีครับ เราอยู่ไหนเนี่ย
อยู่วัดไกลกังวล
ที่ไหนเนี่ย
ชัยนาท
ชัยนาทนี่ครับเรามาซื้อ
เท่าไหร่คะ
อาหารให้ปลาก่อนนะครับให้กวางด้วยนะฮะ ไป
อ๋อสี่สิบห้าบาท
อันนี้ให้จ่ายตังค์จ่ายให้ครบด้วยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปข้างในครับเพิ่งมาถึงนะครับ ไปวัดไกลกังวลนะมีกวางมีไก่มีเต่านะฮะนี่
มีหมูป่าอยู่หน้าวัด
เดี๋ยวจะให้ดูกวางนี่นี่นี่กวางก็ต้อนรับแล้วเห็นไหมเห็นกวางไหมนี่ นี่เป็นไง นี่กวาง เห็นกวางปะนี่ น่ารักเชียร์นี่ นี่ใกล้ๆเลยกวางนะเดี๋ยวพาไปดูข้างในดีกว่าครับผมไป ครับเรามาถึงวัดไกลกังวลแล้วนะครับนี่ข้างในวัดก็จะมีเส้นทางวนรอบวัดจะมีกวางไก่นกยูง หมูป่าแล้วก็เต่าครับอยู่รอบวัดเลยเราจะพาไปให้หัวอาหารมันดีกว่านะครับไปดูดีกว่าว่าการให้หัวอาหารของเราจะเป็นยังไงนะครับผม ไปดูดีกว่านี่ดูเห็นไหมอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มีอะไรครับ
นกยูงไงเห็นไหมนะ
นกยูงนี่หว่านะ
ใช่ปะใช่ปะ
นี่ไง
ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ
ไหน
ใช่ไหมเปิดกระจกไหมนะคน
ไหนอ่ะ
ลำแพนอยู่ใต้ต้นไม้นะใช่ไหมนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่นกนกยูงนกยูงนกยูง
ใช่ปะ ใช่ปะ
นกยูงครับเห็นไหมเห็นเห็นนกนกยูงไหม ไปฮะไปฮะไปต่อก่อนฮะไปดูตรงอื่นก่อน ไปดีกว่านะหนู
เนี่ยกวางเนี่ย
นี่ไหนกวางฮะไหนขอดูกวางหน่อยนี่กวางนอนต้อนรับเลย
อ่ะให้
เป็นไงนี่กวางเลยเห็นน้องกวางไหมว้ายน้องกวางครับไป เดินทางต่อดีกว่า
อยาก ซาฟารีไงก็ไม่รู้
นี่คือไนท์ซาฟารีนะครับผม ก็ขับขึ้นเขาครับนี่ขึ้นเขามาสักการะบูชาถ้ำจำลองข้างบนนะครับเพราะว่าถ้ำจำลองข้างบนสวยมากครับวันนี้วาวาพามาเที่ยวมาชมนะฮะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดิดูทางก่อนดูทางก่อนดูทางก่อนเป็นไง เป็นไงโอ้โหนี่เป็นไง สุดยอดนะฮะ นี่ อื้อหือ เจ๋วเลยอะทางอะ คือมายอดเขาแล้วครับ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในถ้ำจะมีอะไร นะครับไป ทางขึ้นนะครับนี่นี่ดูทางขึ้นก่อนเห็นไหมดูสูงนี่โอ้ยอยู่ยอดเขาแล้วครับผม
อัปเดตไปเลย แต่
นี่ฮะเดี๋ยวดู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 ไหมทางขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ นี่ นี่วิ่งยอดเขาก็ต้องระวังนิดนึงนะครับใช้ความชำนาญขึ้นหน่อยเพราะว่ามันไม่มีหลายทางนะครับอย่าขับไวเด็ดขาดเลยทางนี้นะครับถ้าใครไม่ชำนาญทางเลือกเกียร์ธรรมดาอย่าขึ้นมานะครับผมบอกก่อน ถ้าคิดว่าขับรถคล่องแล้วขึ้นได้อ่ะ ผมบอกเลยว่าสูงเอาการเลย นะครับถึงแล้วครับนี่ข้างบน ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างบนจะมีอะไรกัน
ระบาด
นะ รอยพระพุทธบาทหรือจะเป็นถ้ำจำลองสวยขนาดไหนเราก็ไม่เคยมาเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูกันดีกว่านะครับ ไปดูครับผม มาถึงแล้วนี่เดี๋ยวขอจอดรถก่อน มาแล้วก็เราเข้ามาได้ไหนนะครับผมนี่ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาท เห็นไหมจำลอง อันนี้ก็จะเป็นโถงถ้ำจำลองนะครับ สวยมากเลย นี่เห็นไหมสวยมากเอาเอาเหรียญใส่ไป ถ้ามีเหรียญก็เอาเหรียญใส่ไป นะครับเดี๋ยววาก็มาทำบุญนะครับ นี่พา พอมาทำบุญที่ชัยนาทนะครับวัดไกลกังวลนะครับผมที่ชัยนาท นี่ครับทำบุญ เหรียญกัน นี่นะฮะ แล้วก็จะมีพระพุทธ มากมายที่ให้เราสักการะบูชาได้นะครับผมนี่ ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูความสวยงามของถ้ำนะ ถ้ำจำลองใช่ไหม สวยมากเลย แบบดูดีอ่ะนะ ดูดีก็ก็มีคนมาเที่ยวตลอดนะครับวัดนี้เป็นวัดที่ดัง ใช่ไหมคือเก้งเก้งกวางนะครับ ให้อาหารแล้วก็นกยูงนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวว่าจะอธิษฐานนะครับจะโยนเหรียญ ไปในรอยพระพุทธบาทนะครับ รอยพระพุทธบาทนะครับผมอ่ะโยน ฟุบสมดังดังความปรารถนา วันนี้ได้บุญไหม
ได้บุญวันนี้วันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งนะ
แล้วก็ได้บุญเยอะ
มันไม่ออกนะ โอเคเดี๋ยวเราไปข้างนอกต่อดีกว่า เธอเราอยู่ตรงไหนของเขาแล้วเนี่ย
เรามาอยู่บนยอดเขาแล้วนี่
นี่ไง
ชื่อยอดเขาสารพัดดี
สารพัดดี นะฮะเดี๋ยวเราจะ
ที่นี่วัดไกลกังวล
ไกลกังวลชัยนาทใช่ไหมหันคานะครับผม
ใช่ ไม่ใช่หัวหินนะไกลกังวล
ชัยนาทนะครับผม
ชัยนาท
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกวางข้างล่างใช่ไหม
ล่างใช่
มีอาหารกวางด้วยนะไปดูก่อนว่าจะมีกวางให้เราให้อาหารไหมที่เราเตรียมมาใช่ไหม
ใช่ที่เราซื้อจากข้างล่าง
ใช่ ไปไปดีกว่าเดินไป
ไปเดินไปดีกว่ารถเราอยู่ไหนอ่ะ
รถ ดูนู่นไปเดินไปนี่มันมันนี่อ่ะเดินไปเลย
ที่นี่ห้องน้ำดีมากเลย
สะอาดมากครับ
สะอาดมากเหมือนเพิ่งสร้างเสร็จ
ใครจะมาก็มานะ
ชัยนาทนะไม่ไกลกรุงเทพ
ใช่
กี่ชั่วโมงถึงไม่รู้อะตอนนี้มาจากอุทัย
สองชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงครึ่ง
อุทัยชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ ไปไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ดูทางลงเขา
เห็นทางลงเขาไหมครับนู้นเดี๋ยวเราไปขึ้นรถตรงนู้นก่อน เราจอดตรงนู้นนะฮะไป
ไป
ขอตัวไปขึ้นรถก่อน เห็นนกยูงไหมเออเดี๋ยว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 นี่คือพระเอกตัวชูโรงครับผมนี่
อันนี้คือตัวผู้ใช่ไหม
โอ้โหสามตัวเธอ สามตัวนี่ ที่นี่ก็จะมีนกยูงปล่อยอยู่ทั่วเลยเขานะครับผมนกยูงกวางเดินกัน ตัวเต็มครับนี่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 นกยูงครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะ นกยูงตัวเป็นๆเห็นปะ เราก็เหมือนได้มาเที่ยวสวนสัตว์ด้วยเห็นไหมดูดิสวยมากเลยอยู่ใกล้ๆเราเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถดีกว่าเนาะ ไปเธอเธอมาทำอะไรเนี่ย
นี่ให้อาหารกวาง
เฮ้ยที่วัดจะมีกวางได้ไง
ไอ้นี่นี่นี่คืออะไร
อ้าวกวางนะครับ
กวางหรือหมาวัด
กวางกวางอ่ะให้เลยให้เลยทำบุญครับนี่อาหารกวางถ้าใครมาวัดนี้ครับก็สามารถขับรถซื้อหัวอาหารจากหน้าวัดให้ให้ได้เลยนะครับนี่ให้หัวอาหารมันนะฮะนี่นี่ดูดู
มันกลัวแล้วเนี่ย
ให้เลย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 เทมันเลยเทมัน
เยอะแล้วเนี่ยมีเยอะ
ไม่เดี๋ยวเขามากินเดี๋ยวมากินทำบุญไปเลยเทไปเลย
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นก็มี
อ่าได้ได้ไป
เห็นนกยูงไหมล่ะ
ไปไปเดี๋ยวนี่ เอาหวานให้ให้นกยูงหน่อยนกยูงเดินมาหาแล้วเร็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 วมันจะกิน นี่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 ครับนกยูงมาหาหวานดิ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  เออหวานไป ไก่ไก่ไก่ก็มาด้วยเอ้า
อาหารไก่อยู่ในรถ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา กินได้หมดแหละ นี่ฮะ นกยูงมาขอกินครับเห็นเห็นอาหารมา ขอกินเอ๊ะอะไรวะมีอาหารมาอ่าเห็นไหมนี่
น้าไปเอาอาหารนกยูงมาเร็ว
นู่นกวางรออยู่เนี่ย
กวางหนีไปหา
มันกินหมดแหละนู่นกินหมดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้มาเยอะให้มาเยอะให้มาเยอะทิ้งไว้เดี๋ยวนี้ก็กินหมดแล้ว อ่า รู้สึกว่ามีเสียงอะไรร้องร้องเรียกนะครับ ไปดูก่อนดิปะ เมียตัวอะไรร้องเรียก
เสียงอะไรเสียงนกเหรอ
นู่นไม่รู้ว่านี่เขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะเป็นไก่งวงนะมาหาเพื่อนอันนี้มาหาเพื่อนเพื่อนติดกรงอยู่ เอาโยนเลยโยนเลยโยนเลย เอามาให้กินก่อนเดี๋ยวมันหนี นี่ครับมาแล้วครับ มาแล้ว นี่หากินนะกินเยอะๆนะ
กินหรือเปล่าไม่รู้
กิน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  วางให้ตัวนายกินด้วย เออนั่นแหละ มันออกไม่ได้ ไหน
มันติดอยู่ข้างใน
ไหนดูสิเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ออกมันออกได้อยู่แล้ว มันออกได้อยู่แล้ว
เพื่อนมันมาหา
นี่อันนี้คือไก่งวงใช่ไหมครับ นี่คือไก่งวงครับผม เป็นไก่งวงนะฮะเราติดอะไรมาเธอดูดิติดอะไรมา
ไม่มี
ไม่มีเหรอ หมุนเป็นกระแตเวียนแล้วกัน <laughs> นึกว่าอะไรติดมา
เธอดูสิไปถ่ายมันใกล้ๆสิ
เออ เนี่ยดู อย่าไปไล่มันเดี๋ยวหาว่าไล่มัน
ไม่ได้ไล่
นี่ฮะไก่งวงไก่งวง เพื่อนติดอยู่สองตัวใช่ไหม
นี่มันออกไม่ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นะฮะไปไปไปที่อื่นต่อ เร็วไปดูกวางข้างหน้าเราไป
ไก่มา
ไปมาไปมาได้มั้ย อันนั้นกวางมาเดี๋ยวเราซูมกวางให้ดูฮะเห็นไหมนี่เดินมาขอกินแล้วเฮ้ยเอาข้าวโพดหวานหน่อยเร็ว
กวางมากวางมาเดี๋ยวเธอร่อนข้าวโพดก่อน
นี่ เทข้าวโพดก่อนเอา หวานให้มันไว้มา
ร่อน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 
หวานก่อนหวานก่อนหวานหวานให้กวางเลยหวานให้กวาง
นั่นไงเดี๋ยวกวางหนีเดี๋ยวกวางหนี
หวานหวานเยอะ หวานเป็นจุดอย่าไปหวานเราอย่างนั้นหวานเป็นจุดให้มันเออ หวานไปเร็ว แหมเชื่องมากครับดูดิให้จับได้เลยกวางเห็นไหมเนี่ยดูดิ เห็นไหมให้กินได้เลยเห็นไหมโอ้โหอย่างเชื่องเลย
นี่คืออะไร
ไหน นี่คือไก่โต้งไอ้นกยุงมาด้วย นกยุงก็มาขอแจม นกยุงมาขอแจมหน่อย เร็วหวานนี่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 หวานแล้วหวานแล้วเร็ว กินนะกินนะเงินมานะกินนะกินเร็วๆนะกินเร็วบริวารไก่บริวารนกยุงเนี่ย กิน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 ไหนไหนไหน หวานดิหวานดิ หวานดิหวานทั่วเร็วเออ เพื่อนมาแล้วนกยุงมาแล้วเร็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 ว มาเต็มเลยเนี่ยมาเต็มเลยโอ้โหท่านผู้ชมครับวันนี้มาทำบุญแล้วก็ได้บุญนะ ให้สัตว์กิน
กวางหนึ่งตัวที่ได้ ไก่งวงใช่ไหม
นี่เห็นไหมได้เต็มเลยฮะ
โอ้ยเดี๋ยวแย่งกัน
บุญทานได้เยอะแยะเลยครับ ผมก็ว่าจะต่อไม้นะครับก็ไม่ได้ต่ออีกวันนี้นะฮะอาจจะเสียงขาดขาดหายก็ขอโทษดีนะครับ วันนี้ก็พามาทำบุญนะครับใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับวัดไกลกังวลนะครับอยู่ที่อำเภอหันคาชัยนาทนะครับผมนะฮะจังหวัดชัยนาทนะครับผมมาได้เช็คอินปักหมุดมา จะได้มาถูกถ้าผมบอกทางมาน่าจะมาไม่ถูกนะครับ นี่ฮะมาแล้วเนี่ย นกยุงลายล้อมครับไก่งวงครับไก่โต้งไก่แจ้มาแล้วครับไก่โต้งมาแล้วให้ไก่นี่อาหารไก่หวาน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  หวานรอบหวานรอบเออนั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะไปให้ กวางข้างในหน่อยนึงเหลือเหลืออาหารปลาที่เรายังไม่ให้นะกับอาหารเต่านะเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะไปเจอเต่ากันหรือเจอปลาตรงไหนก็เดี๋ยวเราจะไปให้ดูดูว่าที่นี่จะมีปลาอะไรนะนี่ไก่มาแล้วครับไก่มาครบแล้ว อ่ะเกียร์เยอะแล้วเออโอเค ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปให้ปลาข้างหน้าต่อนะครับผม ครับระหว่างทางกลับเราให้อาหารปลาเรียบร้อยนะครับเราก็
อืมลงคลิปเลยลงคลิปเลย
แวะดูกวางนิดๆหน่อยๆนะนี่ดูกวางก่อน นี่ดูกวางนิดๆหน่อยๆนี่เห็นไหมกวางตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะครับผมเดี๋ยวเรา จะ กลับกรุงเทพต่อคืนนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านก่อนนะครับวันนี้ก็มาเที่ยวทริปสั้นๆนะครับชัยนาทนะครับผมนี่ ก็วัดวัดไกลกังวลนะครับฝากไว้ด้วยนะ
นี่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 
ไหนไหนไหน
ตื้อตื้อตื้อ
กวางไหม
เห็นไหม
น้ำสุดที่สูง
นี่นี่ซูมซูมซูม
อืมเห็นไหมเห็นกวางไหม โอเค
มันจะรู้งานมันไม่ถ่ายเลย
ใช่กวางเต็มเลยนะครับ
อันนี้
ขนาดสวนสัตว์มันยังไม่
อันนี้คือนางแบบแล้วก็นายแบบของที่นี่ มีเยอะกว่านี้อีก
ตัวหนึ่ง
วันนี้สนุกไหม
ปิดคลิปในรถแล้วเหรอ
ใช่
นี่เลยนี่เนี่ยมี
สนุกมากนะครับ ก็เจอกันในพีหน้านะ จะไปไหนอย่างไร บ๊ายบาย
บาย
โอเค